เราเข้ามาสู่หน้าที่เป็นเรื่องของการโฆษณาเราได้แล้วนะฮะ Advertising เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากทำมาก เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นผลว่ามีคนเข้ามากรอกในเว็บฟอร์มของเรา นะครับ Advertising เราจำได้ใช่ไหมครับว่าเราจะใช้วิดีโอเท่านั้น แต่วิดีโอเนี่ยเราแยกออกมาเป็น 2 อย่าง คือเราดาวน์โหลดวิดีโอที่น่าสนใจเข้ามา เรียกว่าเป็นวิดีโอสำเร็จรูปเลย กับอีกกรณีหนึ่งคือเราสร้างวิดีโอขึ้นมา เห็นไหมครับ เราเริ่มฮึกเหิมนะจะสร้างวิดีโอกันขึ้นมาเองแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่รวมถึงวิดีโอที่เราพูดโดยที่ใช้กล้องเว็บแคมหรือว่าเป็นกล้องวิดีโอมาถ่าย มาที่หน้าเรานะ อันนั้นจะเป็นอีกบทหนึ่งนะแยกเฉพาะเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าวิดีโอสำเร็จรูปเนี่ยที่เรา จะดาวน์โหลดลงมาเนี่ยเราจะทำยังไงบ้าง ตรงเรื่องดาวน์โหลดนะครับ ผมมีให้อยู่แล้วอีกเมนูหนึ่งนะครับในเมนูหนึ่งเพียงแต่ว่าดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยพยายามแยกใส่โฟลเดอร์ไว้ นะครับ แยกใส่โฟลเดอร์อาจจะทำอยู่ใน Excel ก็ได้หรือในที่อื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดาวน์โหลดมาเนี่ยอาจจะดาวน์โหลดทั้งลิงก์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโค้ด HTML ลงมาด้วยเลยนะฮะแต่ว่าแยกประเภทกันนะครับ วิดีโอไหนเป็นวิดีโอที่ประทับใจ วิดีโอไหนเป็นวิดีโอตลกนะฮะ แล้วคราวนี้เราก็จะค่อยๆมาจัดวางอยู่ในเว็บเพจของเรานะครับ วิดีโอคอนเทนต์สำเร็จรูปเนี่ยนะครับ เราจะใช้กับเว็บเพจเท่านั้น ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะอะไรฮะ ถ้าอยู่ๆแล้วเราไปเปิดให้เขาดูเฉยๆนะครับ branding ก็ไม่ได้ branding นะครับ ดูตลกตลกไปอย่างนั้นเอง ไม่มีประโยชน์ นะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ ในเมื่อเราเป็นนักการตลาดแล้ว เราก็ย่อมหวังผล ทางด้านการตลาด ถูกไหมฮะ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูว่าการสร้างคอนเทนต์ของเราเองเนี่ย ผมมันเน้นให้ใช้ Pocho Slideshow 5 ก็คือเราเอา ภาพต่างๆของเราเนี่ยมาทำเป็นสไลด์โชว์แล้วใส่ดนตรีเข้าไป นะครับ in trend มากเลยนะครับ ตรงนี้ in trend มากเลยนะฮะ แล้วเพลงในกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเราก็จะต้องเลือกให้ถูกด้วยนะครับ คราวนี้เป้าหมายการที่พอเราทำตรงนี้แล้วเนี่ยเราเองก็จะทำวิดีโอให้เขาเข้าไปอยู่ในหน้าเว็บเพจของเรา ซึ่งเขาก็จะได้เห็นกับสิ่งที่เรานำเสนออื่น ๆด้วย อย่างของผม ผมนำเสนอโรงเรียนใช่ไหมครับ ผมก็จะได้ทำให้เขาเห็นว่าถ้าจะเรียนฟรีให้เข้ามาที่นี่ แล้วผมก็จะมีลิงก์นะครับ หรือว่าอาจจะมีเว็บฟอร์มช่องกรอกเนี่ยให้นะครับ โอกาสที่เขาจะเห็นอะไรก็ตามที่ผมจะ present ในเว็บเพจเนี่ยก็จะง่ายขึ้น เอาละครับ คราวนี้เรามาดูว่า ถ้าเราไม่แยกขนาดสัดส่วนออกมาเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าวิดีโอไหนควรจะใช้ในการ branding นะครับ วิดีโอไหนควรจะใช้ในการ advertising นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแยกแบบว่าเป็นวิดีโอเล็กๆ สั้นๆนะครับ ในการ branding ผมจะแยกวิดีโอเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวนะฮะอาจจะเป็นตัวหนังสือเคลื่อนไหวเนี่ย แล้วก็เป็นเคลื่อนไหวเรื่องของคำคมออกมานะครับ อันนี้ก็อาจจะมี branding แล้วก็อาจจะมีลิงก์ให้ด้วยนะครับ อันที่ 2 ก็คือว่าแอนิเมชันคำคม แต่ให้มีภาพอื่นประกอบเข้าไปด้วย นะครับ เพื่อให้ไม่เบื่อตาในเรื่องของว่าต้องอ่านคำคมเยอะๆมันก็เบื่อใช่ไหมครับ แต่มีภาพสวยๆประกอบด้วย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นทั้ง branding ด้วย หรืออาจว่าเอาลิงก์ตัวนี้นะครับ คลิกไปแล้วไปอยู่ในเว็บเพจของเราด้วย ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของอันที่2นะครับ บวกกับเรื่องราวต่างๆ ที่เราจะสื่อออกไป เช่น บางครั้งเนี่ยเรามีกิจกรรม อย่างเช่นไปทำบุญนะครับ บางครั้งเราอาจจะไปดูนิทรรศการ หรือว่าบางครั้งเราอาจจะไปทานดินเนอร์ในที่ที่น่าโชว์นะครับ เราก็จะเอาเรื่องพวกนี้นะครับ มาใส่ดนตรีนะครับ ประกอบกับภาพสวยๆ มีคำคมที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ เอามารวมกันให้เป็น1วิดีโอ ตรงนี้ใช้ advertising แน่นอนนะครับ เพราะว่ากินเวลา ผมมาให้ดูนะครับ อย่างสั้นๆ ทีละเรื่องเลยนะครับ เราดูอย่างสั้นก่อนนะครับ
ฉันไม่เคยคิดว่าเธอมีใคร ที่เธอใส่ใจใยดีเท่าฉัน ยังคงเชื่ออยู่ว่าเรารักกัน แต่แล้วเธอทำให้เปลี่ยนไป ฉันไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไร เธอคงเจอใครที่เธอเฝ้าฝัน เพียงเธอบอกสิ่งที่เธอต้องการ อย่าฝืนทรมานทุกทนอยู่ ไม่อยากให้เธอลำบากใจ หากเธอได้พบคนใหม่ เอ่ยปากสักครั้งฉันเต็มใจ หากว่าเธอไปดีโดยไม่มี
ผมให้ลองฟังสั้นๆนะ เราจะเห็นว่าอารมณ์เนี่ย อารมณ์ของเพลงเนี่ย ทำให้สะกดคนได้ในระดับหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันเนี่ย สายตาเขาก็ดูตัวหนังสือที่เลื่อนขึ้นมาด้วย แล้วจะเห็นว่าทุกครั้งจะมี Learn Free School ขึ้นมา โดยที่เราได้โฆษณาตัวเราออกไปเนี่ย โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ ไม่รู้สึกรำคาญนะฮะ เอาละครับ ยังเหลืออีก2ตัวอย่าง ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ